กูเกิดปฏิหารมีจริงไอ้เหี้ยกูเกิดถ้ากับพวกมึงไม่มีวันเจริญกูเกิด
พี่ระวังนะระวัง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 
ไอ้สัตว์ตายกูไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เอ้ากูไม่มีใครเลยเอ้า
ไอ้เหี้ยตัวล่องหนปะเนี่ยเออ
ไม่ล่องหนวะ
มาหน่อยได้มาหน่อย
อ้าวไอ้ไอ้เอ้าไอ้ตัวกูล่องหนได้ไงอ่ะโอเคครับก็ โอ พี ยิงอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังโดนล้วงขออนุญาตไปดูใกล้ๆนะครับรับชมภาพสดตอนนี้ โอ พี กำลังจะคืนได้นะครับรีเพื่อนมาได้ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งประมาณสิบคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคนนะครับแต่แต่ดูเหมือนว่าจะหมดดูเหมือนว่าจะหมด
เขาไปกักเราในในตู้คอนเทนเนอร์นะระวังด้วย
เอ้ยเหมือนเดิมนะคันดำนะเอาจุดเด่นกันนะ
ผมจะ
ที่แปดอะ
ศพเขาไปทิ้งไง
เนี่ย
ตรงผมจอดปะเห็นตรงผมตรงตรงผมจอดปะเอาตรงนี้เป็นบ้านนะ
เอาตรง
จอดปะเดี๋ยวเดียวนะเดี๋ยวเดียวเห็นปะ
โอเคโอเคครับ
เออคอนเทนเนอร์ขวา
พี่ปาไปเลยก็ได้เว้ยพี่คิม
เคส
รอเราประกาศ
สวยอ่ะไฟระเบิด
เฮ้ยพี่ยังไม่ประกาศเลย
กลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วมันจะสามสิบ
เฮ้ยไม่ประกาศเลยเฮ้ยพี่ชาย
ยังยังยังไม่ประกาศ
พี่ยันระเบิดเราไปแล้วนะเวลาชุบไม่ไม่ต้องพยายามกดวอลนะ
เฮ้ยปาปาเลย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 
ไปดันดันดันขึ้นมาอย่าช้าดันขึ้นมาอย่าช้า
เฮ้ยคันเดิมคันเดิมคันเดิมที่แปดที่แปดด้านหลัง
ตรงบ้านที่ผมบอกผมบอกว่าบ้านที่ผมบอกเล่นตรงนี้ไว้
รวมกลุ่มที่บ้านที่ช่วย
ตัวระเบิดนะ
โอพีอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่แถวบ้านไหมพี่อยู่แถวบ้านไหม
รอซ้ายแตกประมูลอยู่นี่พี่ประมูลอยู่นี่ประมูลอยู่นี่
ไปปั๊มคนเดียวมาเรียก
กูไว้อย่าห่างกูไว้อย่าห่างกูไว้อย่าห่างเพื่อน
เดี๋ยวมันก็มี
ปืนหาจังหวะเอานะปืนหาจังหวะเอานะเดี๋ยวมันมีรถหลุดเข้ามาเองเว้ย
อย่าหลุด
มีใครหลุดไปไหมพูดหน่อย
บ้านเราบ้านเรา
เฮ้ยไปเล่นมุงเขาดิ
ไม่มีไม่มีกูเล่นให้อยู่
ยิงนะเขายิงเขายิงนะ
ปืนหาจังหวะยิงเข้าล่วงเอาเองนะคือถ้าสมมุติเรายิงเข้าล่วงอ่ะเดี๋ยวเราจะดันดันเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนเราล่วงเก็ตไหม
โอเค
โอเค
เอาไอ้ชี้นี่มามอบปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ได้หนีไปขยับมาขวาหน่อยขยับมาขวาหน่อยมาขวาหน่อยมาขวาหน่อย
บ้านเราคันนึงดันไป
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ดันไหม
เนี่ยอยู่โซนนี้ไว้อยู่โซนนี้ไว้ยึดบ้านไว้
ตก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 บ้านเราตกบ้านเราตกบ้านเรา
ถอยที่ถอยที่ถอยที่
เล่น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 
ลงไปทำคนเดียว
ไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมด
ลงนิดเดียวพอ
กลับมา
ฟังลงนิดเดียวพอ
ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมดปืนยิงอีกปืนยิงอีกขอเยอะกว่านี้ขอเยอะกว่านี้
มายายาเขาดันมา
โชว์ตัวคอนเทนเนอร์ไว้นะคอนเทนเนอร์
เฮ้ยจอดเป็นกลุ่มเฮ้ยเพื่อนตกหลังไฟดันขึ้นมาหน่อย
ตกนะกูตกนะไอ้โยกูตกนะกูตกนะประมูลล่วงนะประมูลล่วงอีก
ล่วงมาพูดดีพูดดีปืนน่ะในบอล
เป็นรอตกหลังไว้
พี่คิมขับไปเลยพี่คิมขับไปก่อนเลยขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
โดนบัฟออกมา
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
อยู่ทางซ้ายหน้าบ้านซ้ายหน้าบ้านซ้ายหน้าบ้าน
กูไม่โดนคนยิงกูโดนคนชน
อันนี้พี่พี่
สุดยอด
มีคนเพื่อนลงตรงนี้ป้าดันขึ้นมาหน่อยดันมาหาเพื่อนเพื่อนลงดันขึ้นมาเยอะนะเพื่อนดันดันขึ้นมามาหาเพื่อนใครหน่อยบอกหน่อย
ด้านหน้าน้องด้านหน้า
สวยมาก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 
มึงไปกุ๊กกันเลยมาเลยกันแล้วมึงไปกุ๊กกัน
ฮะ
มึงไปกุ๊ก
ปุ๊บเลยปุ๊บเลย
ตายปะ
เฮ้ยกูโดนอะไรตายอ่ะ
เหนือตายเหนือตายเหนือตายหนูหนูหนูชุบนะหนูชุบหนูชุบหนูชุบ
เฮ้ยกูโดนอะไรตายอ่ะ
ไอ้โดนโดนรถทับอยู่พี่
โดนโปแอดมิน
ดันมาจอดแล้วมึงดันมาก่อนไม่กล้า
แอดมินผมโดนโปแอดมินโดนโปโปโปโดนเล่นโปมีคนเล่นโปแอดมินแอดมินแบนหน่อยครับแอดมินวอซีแบนหน่อยมีคนเล่นโป
ไม่ตาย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 วิ่งไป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 
มีคนเล่นโปโดนโป
ในการถู
มามาลงลงลงตรงนี้ลงต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
เดี๋ยวเราเออคือเอารถไปเลย
เฮ้ยเล่นนะเล่นนะโอบีมึงเล่นบ้านมึงนะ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 ใจเย็นนะเราก็ติดไป
ไปดูบ้านหน่อยดูบ้าน
เฮ้ยพี่เราพี่เราปล่อยที่ปล่อยที่ปล่อยที่กูกูเองกูเองปล่อยที่ปล่อยที่
ดูบ้านเยอะ
เฮ้ยเขาเล่นนะเขาเล่นนะ
ดันมา
เฮ้ยมันอุ้มเพื่อนไปอ่ะ
นี่มาเล่นตรงนี้
เฮ้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นตัวยืนหน่อยเล่นตัวยืนหน่อยเล่นกับพี่ร้อนหน่อยเล่นกับพี่ร้อนหน่อยเดี๋ยวกดกดไปให้เฮ้ยเรียกเพื่อนมาพี่เจไปสามดิพี่
มาเล่นตรงนี้โอเพนฟังเสียงผม
เฮ้ยไปเล่นด้านหน้าเพื่อนเลยไปเล่นหน้าเพื่อนเล่นด้านหน้าเพื่อน
ไปกรุ๊ปหน่อยเล่นไปกรุ๊ปหน่อยล้ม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 
เฮ้ยเล่นด้านหน้าเพื่อนนะไอ้ไอ้ตายไอ้ตายไอ้ตายเฮ้ยดันไปด้านหน้าหน่อยไอ้ตาย
ทำไมติดตูดอย่างเงี้ย
ล้มอะล้ม
พี่พี่ครับติดตัวผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยตายมาไอ้เหี้ยหน่อยเฮ้ยมาไอ้เหี้ยเฮ้ยมันจับมันจับเพื่อนอ่ะด้านหน้าสามคนเฮ้ยดีป่ะ
ตามไปพี่ตามไปพี่ตามไปพี่ตามไปตามไป
กูโดนอะไรอ่ะ
ตามไปพี่ตามไปตามไปตามไป
กูโดนอะไร
ดูบ้านหน่อยดูบ้านเยอะ
อันนี้กูโดนอะไรเนี่ย
มาถูดันมาดันมา
เยอะของกบินกำเริบอีกอะเต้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 เพื่อนเห็นป้าพี่ยังพี่ยังพี่ยังเห็นป้าพี่กูตายอะไรอ่ะ
ดูหน่อยดูเยอะๆดูเยอะ
บอกว่ากูไม่ตายปุ๊บอยู่กูตายเลยอะ
เดี๋ยวผมส่งมาโอเคครับโอเค
เต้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 พี่เจ็บเออสวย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 ไล่เรา
มึงแบบมึงดันออกไปเอาเพื่อนด้วย
พี่ตองมึงเอามาเชมาพี่พี่ตองมึงเอามาเชมาเอามาเชมา
ไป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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มึงเดินได้ขึ้นมา
ตีไปตีไป
ดึงด้ามาดึงด้ามา
ไปน้องตีไปน้อง
กูไปด้วยพี่มาเฮียเจอกูเฮ้ยพี่ไปก่อนเลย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 ทิ้งผมเลยไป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 เลย
โทษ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 
เอาเพื่อนก่อนโอเคไหมเดี๋ยวนี้ชูเอง
เฮ้ยปืนปืนปืนอยู่ตรงนี้สามคนนะ
ดันหน่อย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 หน่อยหน่อยหน่อย
ไอ้มึงลั่นเลยมึงลั่นเลย
เต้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 กูช่วย
ลำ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 กูลำกูลำ
มึงได้เกิดป่ะมึงได้เกิดป่ะเพื่อนเลยเออได้เกิดได้เกิดอยู่ได้เกิดอยู่เพื่อน
มันไม่ไหวแล้วมันชุบอยู่
อุ้มมันไปมันตายแล้ว
กูไม่ได้รับไม่ได้รับปืน
ไอ้ยังไม่ตายมันตายมันตาย
โอ้มันไปกากูมันไปกากูเอง
กูแม่งเหมือนแบบว่าแบบ
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตอนลำเกนท็อปแต่พี่น้องไม่ได้
สวยพี่สวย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 
ห่วยเหี้ยเลยห่วยเหี้ยอะไรมึงดูเพื่อนมึงดิสภาพเพื่อนมึงอะ
ยาวออกยาวออกยาว
เหี้ย
สุดท้ายใครวินเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรตัวปัญญาอ่อนฮะเป็นเหี้ย
กูพูดหน่อยได้
เหี้ยโอ้มันมา
เหี้ยเหี้ยไอ้ควายเหี้ยส่งแม่งกูนี่สัสเหี้ยเกิดมาเดี๋ยวก็ตายโง่ไอ้เต้มึงกูดิมึงกูตายนี่ไอ้เหี้ย
เนื้อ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 
ไม่เกิดตรงไหนสัสเฮ้ยนี่
นี่นี่นี่
ได้ได้พี่ดิพี่ดิไอ้เหี้ยนี่โง่นี่แล้วสินะไอ้สัสไอ้เหี้ยโง่นี่แล้วสินะไอ้เหี้ยไม่จำไอ้เหี้ยไม่จำเขาสมองมึงบ้างนี่สัสยังได้เจริญนี่สัสตายเหี้ยอะไรสัสยี่มันยาวอ่อนนี่เหี้ยเป็นได้บ้านไหมเหี้ยอ๋อใช่อ่ะพี่โอเคพี่ยาวไปเฮ้ยผมไม่ไม่ถอยไม่ถอยถอยถอยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์อยากตายตามเพื่อนมึงเหรอไอ้เหี้ยไอ้ดีเหมือนกันไอ้เหี้ยได้โง่เหมือนกันไอ้เหี้ยสมควรน่ะได้อยู่แก๊งเดียวกันน่ะไอ้ควายอืมไอ้เหี้ยอืมตัดอืมจบอ่าจบเออพี่รอพี่รอพี่รอผมรอผมรอเทดิ
เหี้ยตายโง่
โง่ชิบหายควายมึงไม่เป็นปะวะเหี้ยเล่นอย่างควายเล่นโง่โง่เหี้ยนี่อีกตัวไอ้สัตว์โง่ไม่เจียมตัวนะเหี้ยมีตัวมีตัวมีตัวน้องน้องน้องสวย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 เราลันกันจัดเลยพี่ดิบให้โอเคมันลงเฮ้ยกูโดนยิงเฮ้ยพี่พี่พุทธมันยิงผมพี่พี่พี่เอ้ยเอ้ยทียี่สิบพี่ทียี่สิบ
มึงชุบมึงชุบมึงชุบ
พี่ทียี่สิบพี่ทียี่สิบ
ชุบชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนแล้วไปเติมในไฟพี่ชุบเพื่อนแล้วไปเติมในไฟ
ชุบพี่นี่อะไรปัญญาอ่อนสัตว์อะไรเฮียอะไรมึงเฮียอะไรมึง
พี่เล่นเอ้ยเธอเธอไปเล่น
โอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ
ตาย
อ่ะ
ตัด
อ่ะ
ตาย
เฮ้ยกูโดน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 เอ้ยเฮ้ยกูโดนฉายเดี่ยวเอ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนใครก็ได้สักคนหนึ่งขับผ่านไปทางเนี้ย
ชูเพื่อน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 
ขับผ่านไปทางเนี้ยเพื่อนใครก็ได้สักคนหนึ่งแบบ ไอ้เหี้ยแรงบันดาลใจอ่ะมึงเคยฟังป่ะเพลงเพลงเพื่อเธอเคยฟังเดือดโกนไหมแรงบันดาลใจอ่ะมึงดันมา นี่บูจะทิ้งกูทำไมวะเหนื่อยวะ ใครก็ได้แรงบันดาลใจอ่ะขับรถมารู้พระเอกเนี่ยปั๊บ จุ๊บเกิด
พี่พี่พี่มัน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 จะมาตบเพื่อน
เออเฮ้ยใครก็ได้แรงบันดาลใจสักคนหนึ่งวิ่งมาทางเนี้ย
ไม่ใช่มาตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่
โอ้ใครเนี่ยไอ้เหี้ยไหนเนี่ย
เฮ้ย พี่ฟังฟังฟังพี่ฟังฟังมัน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 มามันมาเพื่อนพี่
เออ แรงบันดาลใจใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะ
พี่
กูขึ้นหิ้งซุปเปอร์ฮีโร่เลย มาชุบปั๊บ ขึ้นหิ้งเลย ขึ้นหิ้งปุ๊บซุปเปอร์ฮีโร่แค่ขับผ่านอ่ะ แบบตั้งหิ้งเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ แบบ
พี่มันมีคนตรงนี้พี่มันมีคนมันมีคนมาชุบเพื่อน
ตัวไอ้ด้านบนน้อง
ตายปืนมันตายพี่ปืนมันตายปืนมันตาย
โอ้ยปืนตายได้ไงอ่ะ
พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมังไม่เห็น
พี่ไปเล่นในไฟไปเอาในไฟพี่
เออใช่พี่ประสาท สวยน้องไว้สวยจัด มึงนี่แหละพระเอกเฮีย
ตามมาตามมาตามมา
รักมึงก็ตรงนี้แล้วอ่ะ เจอแล้วพระเอก โอ้ กูเกิดปฏิหารย์มีจริงไอ้เหี้ย กูเกิดถ้ากับพวกมึงไม่มีวันเจริญ กูเกิด กูปั๊มยา เจอกูไอสัตว์มึงแม่เหี้ยอะไรฮะไอ้เหี้ย
อะไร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 
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง เฮ้ยยิงมาดิไอ้เหี้ยเนี่ยยิงมาดิ
พี่ตรงนี้มันเยอะตรงนี้เยอะมากพี่
อุ้ย
พี่เอา
เยอะมาก
พี่มันจะหมดแล้วตรงนี้มันจะหมดแล้ว
อุ้ยเยอะมาก มึงหนีไปไหนเฮ้ยยิงยิงหน่อย
เฮ้ยพี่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 ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย พี่ระวังนะระวัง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 
ไอ้สัตว์ ตายกูไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร สัตว์ กูบ้าเลยด้วย
เฮ้ยพี่พี่มันจะหมดแล้วตรงนี้มันจะหมดแล้วมันเหลือตรงนี้มันจะหมดแล้ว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 พี่ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยมันจะหมดแล้ว
เอ้ากูไม่เห็นใครเลยเอ้า
ไอ้เหี้ยตัวล่องหนปะเนี่ยเออ
ล่องหนอ่ะ
ไม่ล่องหนวะ
มาหน่อยได้มาหน่อยมาหน่อย
อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้าไอ้ตัวกูล่องหนได้ไงอ่ะ
ตัวล่องหนครับตัวล่องหนคน
รออะไรอ่ะตัวล่องหนน่ะ
กูล่องหุ่นได้ไงอ่ะเฮ้ยมันแทงกูหน่อยดิกูล่องหุ่นนะ
มันเหยียบพับมันเหยียบพับมันเหยียบพับ
เออนั่นนั่นมันน่าจะเป็นพ็อปพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเราเล่นไปก่อนพี่มัน
บนตู้คอนเทนเนอร์ของพี่หน่อย
เอ้ากูกลายเป็นผีเลยอ่ะ เอ้า
เดี๋ยวชุบเองชุบเองเลยไป
เอ้า ไม่ตายก็กลายเป็นผี
ก่อนเล่นไปก่อนเป็นพ็อปไม่เป็นไร
อ๋อเพราะไอ้เหี้ยเพราะตรงตรงไหนด้วย
อ้าว กูไม่กล้าตีใครเลยเนี่ย
เอาศพออกไปเอาศพออกไป
อ้าว
เอาศพออกไป
อยู่กลายเป็นผีอ้าว จบแล้ว
ขวานได้ขวานได้ขวาน
โอ้ไม่มีกูทีแพ้เลย
สวยพี่สวยสวย
เอ้ากูทำไงอ่ะทีนี้
ยังไงก็ตาย
เราพี่ตองไม่เอาไปไกลพี่มานี่มานี่มานี่มาของลง
อ้าว
เปลี่ยนมีดหน่อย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 
กูไม่เอ้า อ่ากูเป็นคนดูที่ดีก็ได้อะ มีอย่าพบอันเดิมพบอันเดิมไม่เห็นเลยดิพี่ เนี่ย ไหนพบอันเดิม
เล่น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  จะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
อ้าว
ปั๊มปั๊มปั๊มไอ้ปั๊มเอาให้จบดิ
พี่พี่ข้ามมา
อ้าว อ้าว โอ้จบแล้วไม่มีกูทีมแพ้เลย
ไอ้ปั๊มเอาปืนให้จบดิ
มองไม่เห็นวะพี่ คอนเทนเนอร์มา
แต่หรือต้องมอง เดี๋ยวหาว่าหนีกลางคันอีกไม่เอาไอ้พวกยี่นี่ชอบแจ้งใบอยู่ด้วยไม่ไม่ชอบอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรครับ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยนอนอยู่เนี่ยเฮ้ยพี่ดาพี่ดาตามตัวนี้ตามตัวนี้ผู้หญิงนี่นอนอยู่เนี่ย
ขออนุญาตยิงมันมาตอนไหลนะ
แบ็คแบ็คเอาเอาขึ้นไป
นะครับ
ผมตามเองออกพี่เฮิร์ต
เอาเอา
ผมผมมีแล้ว
ขออนุญาตยิงดูนะ
เขาแดกไปเมื่อกี้
สวยสวยพี่
ไอ้เหี้ยใส่พระ
ตื่นมันตื่นมันตื่นมันตื่นคนนึง
ใจเย็นไหมออก
พี่พี่
เฮ้ยกูใส่พระ
นี่นี่หัวชมพู
ดูดิเดินทางใส่กลาง ไม่มีใครเห็นเลย
ในคอนเทนเนอร์เยอะมาก
คอนเทนเนอร์เยอะมากนะคอนเทนเนอร์เยอะมากนะคอนเทนเนอร์เยอะมากคอนเทนเนอร์เยอะมาก
เยอะมากกระจายเสียงในคอนเทนเนอร์เยอะมาก
อ้าว อ้าว โอเคครับก็โอพียิงอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังโดนล้วง ขออนุญาตไปดูใกล้ๆนะครับรับชมภาพสดตอนนี้โอพีกำลังจะคืนได้นะครับ รีเพื่อนมาได้ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งประมาณสิบคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคนนะครับ แต่แต่ดูเหมือนว่าจะหมดดูเหมือนว่าจะหมด อีกไม่นานดูเหมือนว่าจะหมดละ
ให้พี่ให้พี่
กูทำไมกูมันตายไปแล้ว
มึงไปชุบมึงไปตัวชุบมา
เอ้า
ผมไม่ตาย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 
ถ้ามีกูชนะแล้วเนี่ยโอ้จบเลย กูไม่ได้เจอสายอ่ะ
พี่บูยิงหนูทีนึง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
กลับมารวมวงไฟถูกกระจกกลับมารวมวงไฟถูกกระจก กลับมารวม
ไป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 
ไหนตัวไหนยาบ้าไปโอพี
ไอ้เหี้ยแค่กูอยู่ในสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้พูด
ตรงนู้น
ยิดเล่มึงไม่ได้พูดกูพูดเลยแค่กูอยู่มึงไม่ได้พูดหรอกคำเนี้ย ตัวไหนด่าไอ้ทีมึงไม่ได้พูดแค่นั้นอ่ะไอ้เหี้ยคือสิ่งที่ว่ากูไม่อยู่เฉยๆไอ้เหี้ย
เมื่อกี้น้องโตบ้าไปรีมา
สวยพี่ทองพี่ทองสวยมากพี่สวยมากพี่
กูกลายเป็นวิญญาณเฉยเลย
ไปเอาศพไปเอาศพ เหลือคนนึงให้หมด
กลายเป็นวิญญาณเฉย
คามือตรงกลาง
คามือไว้พี่กระจายเสียงไปคามือไว้พี่ไม่ถูถูเอาศพมาตรง
นี่ครับนี่ผมอยู่นะสภา นี่ผมเปิดเผยตัวตนนะเนี่ย สภาต้องเสมอนะมีผมเนี่ย
ไม่ได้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 ชนทิ้งดิชนทิ้ง
ชนทิ้งกันหน่อยชนทิ้งกันหน่อย
แจ้งไปแล้วครับ
ยิงยิง ยิง
ยิงยิงยิง
สวยสวยพี่ชนชนประมูลหน่อยชนประมูลหน่อยชนประมูลหน่อยเออชนออกไปดิชนออกไปดิ
มาถือคาตีไว้เอาศพมาถือคาตีไว้น้องๆ
ไม่เป็นไรพี่เวลาเหลือพี่เอาเอาศพมากลางไว้เอาศพมาตางตรงกลางตรงกลาง
พี่พี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เขาขึ้นอีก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 พี่เขาขึ้นอีกเขาขึ้นอีก
ไม่อยากตีตอมอไว้เดี๋ยวแม่งแกล้งอีกแต่มันรีได้ไอ้เหี้ยมันเป็นตัวผู้หญิงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้แหละมันพูดอะไอ้ควายเขาไม่รีไอ้เหี้ยมึงโดนตีอยู่กลางไฟมึงจะรีมั้ง
ปล่อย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 ตองปล่อยตอง
โอ้ถ้ามีกูนะมันไม่ได้แพร่เลยหรอก
ออกออกมาอย่าไปใกล้
คอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์ขวาใน
ว่าอยากเป็นตัวส้มนะ
พี่อย่าไปหมดอย่าไปหมดอย่าไปหมด
วันนี้ในขวาในแม่ ซิ่งจัด เจอฮะ ถ้าไปกูไอ้เหี้ยได้ตายถ้ากูยังอยู่ ขอมอง
ไหนวะ
หลอหลอตรงไหนมีเสียงดังไหมครับอยากไปตรงนั้น
ไหนวะ
ไม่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 ได้ยินพี่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ได้ยินละ
แม่งไม่ได้แพมถ้ากูอยู่อ่ะไปเนี่ยพูดเลย ไปเลยไหม
ตรงกลางเพื่อสามชั้น
รวมรวม
เต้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 ใจเย็นไว้เพื่อน
อ่าอยู่ตรงกลางข้างบน
เต้ไปไม่ถึงฝั่งฝันวะเพื่อนลองแป๊บนึงได้ปะ ไปลองไปนะเพื่อนเลิฟ
เสมอไม่ได้มันเสมอไม่ได้มันแอบ
ไม่ตรงไหน
เอาศพเอาศพเอาศพมาวางให้หมดไอ้คนที่กักศพอยู่บนรถเอาศพมาวางให้หมด
เห็นเห็น จี ที บี ผมเป้า จี ที บี ผมเป้า
อยู่เฉยๆเดิน
จี ที บี
อันนั้นตรงไหนมีเสียงดังไหม
โอเคโอเคโอเคไปสามไปสาม
ฮัลโหลพี่ผมหมด
ไปสามไปสาม
จบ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 
ป้า
โอ้ยพี่มีปืนด้วยเหรอ
นั่นไงทำตัวเป็นพูดถ้ากูอยู่เดี๋ยวมึงไม่ได้เกิดอ่ะเมื่อกี้
พี่มีปืนด้วยเหรอ
ใช่
เหี้ยกูกำลังไหลเลยเหี้ยโอ้น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ยสูสีกันมากครับ แค่ผมหายไปคนเดียวเกมพลิกแค่นี้ก็ดูว่าใครแบกแล้วกันนะ พูดแค่นี้ แค่นี้เลย ผมหายปุ๊บทีมไปแพ้ ผมอยู่ในไปชนะคิดเอาอะไรกัน ไม่ใช่แล้วเพื่อนไม่ใช่กันไม่ใช่กันละ โอ้จบแล้ว
เขาบอกกันด้วยนะเขาบอกกันด้วย
ไอ้เหี้ยกูหายไปแป๊บเดียวพวกมึงตายกันหมดเลยวะมันไม่ใช่เว้ยจริงจัง แต่ผมตัวบั๊กนะเอ้ยไม่ใช่ผมตัวบั๊กตัวผมล่องหนนะพี่เมื่อกี้ตัวทีเลยตรงตัวนะ
ก็จะรู้เลยมันก็ไม่ใช่เห็นแต่มันบ้า
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยใครจะไป
ตอนนี้มันก็
ใหญ่ไอ้สัตว์
ตอมอไปแล้วพี่เนี่ย ไม่ตอนแรกมันผมผมไม่เห็นเขา
ผมกักไว้ก็เยอะอยู่นะ
ไม่แต่แต่แต่เห็นเขาโดนตีอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเขาล่องหนแล้วเขาก็รีตอมอไปตอนโดนตีอ่ะทีนึงอ๋อหน้าเลย แล้วผมไม่รีนะมีโบโดนใบ
ก่อนสามไม่กูดบายสามเชยอย่าหลอกกันเลยถ้าจิมไม่เคยรักพี่ รักจิมหมดหัวใจรักจิมและเจ็บทุกทีเจ็บช้ำไม่กี่ปีเจ็บเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว